แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสดีเพื่อนๆชาวกินแม่ทุกคน วันนี้นะก็พบกับสำรวจ patch กัน ก็สำหรับใน patch นี้เนี่ยก็เป็น patch ฉลอง 9 ปี โอ้โห รอกันมาแต่ต้นปีเนาะเพราะว่า spoil กันมาใน roadmap นานมากนะฮะ และก็แน่นอนมีคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดอย่างน้องมิลกี้เวย์นะรวมถึงเพชร Legendary แล้วก็สมบัติ Legendary ใหม่สำหรับน้องดรีมนะ โอเค เรามาดูกันที่ประกาศอัปเดตกันเนาะก็แน่นอนได้มีการอัปเดตคุกกี้รสมิลกี้เวย์มาเนาะแล้วก็มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงของน้องหมอนเมโลเนาะแล้วก็มีการเปิดตัวสมบัติระดับ Legendary ใหม่นะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง Legendary ใหม่เนาะซึ่งทั้งสมบัติแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นคู่หูของน้องดรีมนะ ก็จะมี combo โบนัสคู่กันเนาะกิจกรรม title ท่องรถไฟสายความฝัน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม title ใหม่ที่ chapter 1เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันที่ 14 ส่วน chapter 2จะเปิดวันที่ 14 ยาวไปถึงวันที่ 28 กิจกรรม title รอบนี้เนี่ยเหมือนจะมีให้แบบอารมณ์คล้ายๆ กับที่ไปเดินเล่นกันในโหมดพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ ก็คือสามารถไปลงไปเดินเล่นเฉยๆได้ด้วยนะกิจกรรมครบรอบ 9 ปี สุ่มพิเศษรถไฟแห่งความฝัน เมื่อทำการเรียกรถไฟแห่งความฝันด้วยผลึกแสงแห่งความฝัน จะมีโอกาสที่จะมีบรรทุก skin ครบรอบ 9 ปี และของขวัญมากมายมาให้ ถ้าเรารวบรวมผนึกแสงแห่งความฝันมากมายจากกิจกรรมต่างๆ ได้ ก็สามารถเอามาสุ่มได้นะผมสำหรับ skin ที่จะสามารถเปิดได้ในตัวของกิจกรรมนี้เนี่ย ก็จะเป็น skin ใหม่ๆที่มาในรอบนี้นะผมก็จะมี skin ของน้องดรีมระดับ super epic แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ระดับ epic เนาะ ส่วน skin ของ Amber Sugar หรือน้องผึ้งแล้วก็ skin ผึ้ง skin เค้กวันเกิด skin พายรวมมิตรที่เป็น skin ระดับ rare เนอะรวมถึงมี skin เยลลี่ด้วยนะ เซตรถไฟแห่งความทรงจำครบรอบ 9 ปีเนาะก็รอบนี้เนี่ยเท่าที่อ่านแสดงว่า skin ที่ให้สุ่มเนี่ยน่าจะมีแค่ skin ของน้องมิลกี้เวย์นะ ส่วน skin ตัวอื่นๆเนี่ยจะต้องไปสุ่มในกิจกรรมเอานั่นเองนะ ต่อมามีการเพิ่มโหมดนักสร้าง map นะผมก็สามารถที่จะสร้าง map ได้นะ ซึ่งเป็น map เล็กๆที่ให้ผู้เล่นเนี่ยไปสร้างแล้วก็สามารถนำมาทดลองเล่นกันเองได้นะผมแล้วก็กิจกรรมวิ่งสร้าง map ซึ่งจะเปิดในวันที่ 5 พฤศจิกายนเนาะ แสดงว่า map เนี่ยน่าจะให้โอกาสสร้างกันก่อนแล้วก็ วิ่งเปิดจริงเนี่ยวันที่ 5 พฤศจิกายนนะสุ่ม skin คุกกี้ก็จะมี skin ของน้องมิลกี้เวย์เป็นระดับ super epic ผู้นำทางสู่ดินแดนฝันอันแสนสบายเนาะต่อมาในตัวของ skin ฮาโลวีนนะผม skin ฮาโลวีนเนี่ยก็จะมีตู้ที่เพิ่ม rate ในการเปิดกลับมานะ ก็จะมี skin ของน้องโดนัทระดับ super epic skin ของน้องเห็ดระดับ super epic skin นักสำรวจระดับ epic skin แบล็คเบอร์รี่ระดับ epic นะผมแล้วก็ skin rare อื่นๆที่เป็น skin ฉลองฮาโลวีนอีกกว่า 20 ชนิดสำหรับกิจกรรมตู้ skin ฮาโลวีนเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันที่ 28 เดือนหน้าเนาะ skin เยลลี่ก็จะเป็น skin ของเซตน้องมิลกี้เวย์นะผมเซตพลังงานรถไฟขับท่องดวงดาวเป็นระดับ epic ต่อมา challenge 1ล้านล้านนะผมก็ได้มีการปรับปรุงใหม่เนาะมีการเพิ่มอัตราสุ่มตามระดับคุกกี้ในหน้าเลือกคุกกี้ผู้ช่วย มีการเพิ่มการล้มเลิก challenge หลังเริ่ม challenge จะสามารถหยุดได้ทันทีเมื่อกดปุ่มในหน้าล็อบบี้หลัก เพิ่มปุ่มเลือกให้สามารถแก้ไขรายละเอียดคำอธิบายการ์ดในหน้าร้านค้าและหน้าเปิดแพ็กการ์ด แก้ไขให้คุกกี้อยู่ในสภาวะไร้เทียมทานชั่วขณะเมื่อถึงเป้าหมายที่กำหนด ก็คือตอนวิ่งอ่ะมันที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าคะแนนถึงเป้าหมายปุ๊บมันจะมีเหมือนเป็น slow นิดนึง ซึ่งบางทีมันก็ขึ้นมาขัดจังหวะ แล้วเราก็ชนแบบโง่ๆนะฮะ มีการแก้ไขปัญหาที่ไม่แสดงผลคะแนนเมื่อทำลายสีขวางได้เกินจำนวนที่กำหนด ทีมงานจะเตรียมปรับความสามารถการ์ดรวมถึงสมดุลต่างๆใน beta season 2ในวันที่ 5 พฤศจิกายน เพิ่มสินค้าในศูนย์แลกอัญมณีนมก็จะมีการเพิ่มตัวของสมบัติ Legendary ใหม่ ลูกแก้วความฝันสีทองระยิบระยับ มีการเพิ่มคุกกี้เจ้าลัทธิมันดำแล้วก็ส่วนผสม candy วิเศษในศูนย์แลกอัญมณี มีการลดราคา เพชรหินลำไยอัมพันธ์เพชรค้างคาวหัวใจมังกร ส่วนผสม candy พิเศษของลำไยลิ้นจี่แล้วก็สมบัติตรีศูนย์ลงนะผมก็คือราคาดาวทองมันเท่าเดิมแหละแต่ว่าไม่ต้องใช้ดาวรุ้งแลกแล้วนั่นเองนะ สนามแข่งนะผมมีการแทนที่ map ตัวของวันที่นายอำเภอมาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านยักษ์วาด้วยค่ำคืนแห่งทะเลสาบทางช้างเผือกนะผมต่อมาเรามาต่อกันที่แก้ไขบั๊กปรับสมดุลเกมกันนะผมตัวแรกก็จะเป็นตัวของน้องดรีมคุกกี้นักทอฝัน มีการแก้ไขปัญหาตำแหน่งของสัตว์เลี้ยงที่แสดงผลผิดปกติ เมื่อเพชรใช้ความสามารถในระหว่างที่คุกกี้ใช้ความสามารถอยู่ มีการแก้ไขปัญหาเพชรเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งที่ผิดปกติ เมื่อความสามารถของคุกกี้สิ้นสุดลงในขณะที่เพชรใช้ความสามารถอยู่ มีการเพิ่มพลังชีวิตทีละ 12 หน่วยต่อการอัพเลเวลแต่ละครั้ง พลังชีวิตจะสูงสุดที่เลเวล 11 และที่เลเวล 15 พลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่มขึ้นอีก 1 หน่วย มีการปรับอัตราการเพิ่มคะแนนของเยลลี่ลูกแก้วออโรราและเยลลี่ผลึกฝันให้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจนถึงเลเวล 11 และเพิ่มมากขึ้นในช่วงเลเวล 12 เป็นต้นไป ปรับให้เยลลี่จากความสามารถของ candy พิเศษนับรวมเป็นเยลลี่ประเภทเดียวกันกับเยลลี่ที่สร้างจากความสามารถพื้นฐาน แล้วก็มีการปรับคะแนนให้เหมาะสม มีการเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่ลูกแก้วออโรราและเยลลี่ผลึกฝัน ไม่ได้รับผลจากสมบัติชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามอีกแล้ว ก็เท่ากับว่าที่อ่านเนี่ยมันปรับรายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็ปรับเรื่องแบบแต้มเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่ได้ปรับเรื่องแต้มแบบใหญ่โตอะไรนะฮะ คิดว่าเขาอาจจะเน้นไปในเรื่องของการเพิ่มคะแนนกับตัวของสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ combo กับสมบัติใหม่นะ ต่อมาตัวของ Candy Cone นะผมมีการเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่ Candy Cone เนี่ยไม่ได้รับผลจากสมบัติชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามอีกต่อไป เพิ่มคะแนนเยลลี่ Candy Cone มีการเปลี่ยนสมบัติโบนัสคู่ผสมของ Candy Cone ใหม่นะผมจากตัวของฟักทองประดับ Happy Party เป็น cube ไฟฟ้าช็อตแทน ก็ตัวของ Candy Cone เนี่ยเอาจริงๆ การปรับตัวของ การที่ไม่สามารถใช้วงเวทได้เนี่ย อันนี้แอบแย่อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีบาง combo ที่ผมอะเคยใช้วงเวทอยู่แล้วมันค่อนข้าง support กันได้ดีนะฮะ ต่อมาพายรวมมิตรนะมีการลด cool time ลงอีก 0.2 วิ มีการเปลี่ยนแปลงให้ขยายร่างขณะใช้ความสามารถ เพิ่มคะแนนเยลลี่พายรวมมิตร เพิ่มคะแนนเยลลี่ส่วนผสมวิเศษ Amber Sugar มีการเปลี่ยนแปลงให้ขยายร่างเมื่อใช้ความสามารถ เปลี่ยนแปลงให้คุกกี้ผ่านสิ่งกีดขวางแทนเมื่อใช้ความสามารถ เพิ่มคะแนนเยลลี่ผลึกน้ำผึ้ง เพิ่มคะแนนเยลลี่ที่เคลือบจากฟักทองน้ำผึ้ง มีการเปลี่ยนโบนัสคู่ผสมสมบัติใหม่จากเข็มทิศแห่งสรวงสวรรค์เป็นฟักทองประดับ Happy Party แทน คุกกี้รสเค้กวันเกิด มีการเปลี่ยนแปลงให้ซูมกล้องในอัตราที่เท่ากันเสมอในขณะใช้ความสามารถ เปลี่ยนแปลงให้ขยายร่างขณะใช้ความสามารถ เปลี่ยนแปลงให้เยลลี่ดาวประดับคัพเค้กไม่ได้รับผลจากสมบัติชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามอีกต่อไป เพิ่มพลังชีวิตอีก 2 หน่วย มีการลด cool time skill อีก 1 วินาที เพิ่มจำนวนเยลลี่ดาวประดับคัพเค้กที่ผองเพื่อนคัพเค้กผลิตเป็น 2 เท่า ลดคะแนนเยลลี่ดาวประดับคัพเค้กลง นำความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตจากกล่องเยลลี่ของขวัญวันเกิดออก เพิ่มคะแนนเยลลี่กล่องของขวัญวันเกิด คิดว่าผลัดแรกเนี่ยเค้กน่าจะจังหวะเดิมนะ แต่ว่าผลัด2เนี่ยไม่รู้ว่าจะส่งผลกับจังหวะไหม เดี๋ยวต้องไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาเรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันเนาะ ตัวแรกจันนิทราสัตว์เลี้ยงของน้องดรีมก็มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ coffee พลุโคนมีการลดคะแนนเยลลี่ลูกกวาดดาวในทุกเลเวลยกเว้นที่เลเวล15 เท่ากับว่าก็เท่าเดิมนะ ไม่ต่างอะไรจากเดิมทำทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เตาอบพายแสนวิเศษนะมีการลด cool time ลงอีก 0.1 วินาที แก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้ตัวของไอเทมเยลลี่พายได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์ที่ครอบด้วยฟอง ลดคะแนนเยลลี่พายไอเทมนะผมก็พายนี่โดนลด cooldown ทั้งคุกกี้ทั้งสัตว์เลี้ยงเลยปะพายนี่โดนลดไป 0.2 สัตว์เลี้ยงโดนลด 0.1 นะผึ้งน้ำผึ้งนะผมมีการเพิ่ม cool time 0.7 วิ แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่เกสรดอกไม้ ลูกโป่งปาร์ตี้นะผมแก้ไขปัญหาให้ลำดับทิศทางของลูกโป่งที่ลอยไปเนี่ยเหมือนกันทุกรอบเสมอ เพิ่มฟังก์ชันที่ทำให้พลังชีวิตจะลดช้าลงกว่าปกติ ลดคะแนนเยลลี่ลูกโป่ง มีการปรับลูกโป่งปาร์ตี้ให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการให้ slow drain ด้วย ต่อมาในส่วนของสมบัตินม ก็มีการ buff ตัวของโคมดาวจิ๋ว มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่แสงดาว เหรียญเยลลี่หมีช่างฝัน มีการเปลี่ยนแปลงให้เปลี่ยนเยลลี่หมีเป็นไปตามลำดับที่กำหนดไว้เสมอ patch นี้ buff ตัวของโคมดาวจิ๋วนะ buff สมบัติ speed อีกแล้วนะ มารดำมีสมบัติใหม่ใช้อีกแล้ว <laughs> คือ patch ก่อนนี่นกพิราบตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย โคมดาวจิ๋วมาใหม่อีกแล้วนะฮะ ต่อมาในส่วนของโบนัสคู่ผสมนม น้องดีมกับจันนิทามีการลดคะแนนเยลลี่ลูกแก้วออโรราเหมือนปิดประตูตายในการเล่นกับสัตว์เลี้ยง epic เลยปะเล่นลดคะแนน combo อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าลดเยอะไหมนะฮะ มีการปรับเพิ่มคะแนนของ Candy Cone เพิ่มคะแนนของพายรวมมิตร เพิ่มคะแนนของ Amber Sugar ส่วนเค้กวันเกิดก็โดนลดคะแนนเหมือนกัน เพราะว่ามันผลิตตัวของเยลลี่ได้เป็น 2 เท่าไง เขาก็เลยลดตัวของปริมาณคะแนนลงนะฮะ แต่โดยรวมแต้มมันน่าจะเยอะขึ้นแหละ เพราะว่าเยลลี่มันเยอะขึ้นเนาะ ต่อมาในส่วนของ challenge นมก็จะมีการปรับของน้องดรีม Candy Cone challenge พาย challenge Amber Sugar แล้วก็ challenge ของเค้กวันเกิดเนาะ มีการแก้ไข bug อื่นๆเนาะก็มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้พลังแม่เหล็กเนี่ยจะไม่ทำงานกับเยลลี่ที่มีพลังแม่เหล็กในตัวอยู่แล้ว ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้เนาะไหนไปดูซิ อ้าว
A few minutes later.
อ่ะอยู่ๆก็โดนอัปเดตอัดหน้าเลยนะฮะ <laughs> เรามารับคุกกี้ใหม่กับสัตว์เลี้ยงใหม่กันดีกว่านะผมก็จะมีมิลกี้เวย์หมอนเมโลแล้วก็ปุยเมฆห้วงนิทรานะผมอ่ะรับมาเลยเนาะ มาเรามาดูกันที่ศูนย์แรกอัญมณีกันต่อนะผมก็โชคดีที่ผมเก็บตัวของดาวทองทิ้งไว้นะก็ตอนนี้มีอยู่ 20,000 กันก็แลก skin ใหม่ได้เลยนะผม skin ของ Candy Cone นี่จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราแลกได้ในร้านค้าอัญมณีเลยนะก็ถือว่าดีนะผมสวยอยู่นะไหนมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อมีเอฟเฟกต์2อย่างเลยนะนี่กดนาฬิกาแล้วก็จะมีหมุนๆนะแล้วก็กดตรงผู้โดยสารก็มีขยับนิดนึงนะแต่ว่าฉากหลังก็นิ่งๆหน่อยๆนะโอเคงั้นก็ขอดูในส่วนของกาชากันต่อละกันก็สำหรับสมบัติใหม่เนี่ยน่าจะต้องไปปลดล็อกก่อนนะนี่ไงต้องไปปลดล็อกก่อนนะ ก็คือเราต้องไปปลดล็อกที่ศูนย์แลกอัญมณีก่อนถูกไหม อ๋อลุงนี้ผมน่าจะแลกไอตัวมาก่อน <laughs> ผมน่าจะแลกไอตัวสมบัติใหม่มาก่อนปะอ๋อต้องไปทำ challenge ก่อนด้วยโอเคนะราคาแรกเนี่ยก็ใช้2ดาวลุงแล้วก็ 8,000 ดาวทองนะก็สำหรับตัวของส่วนผสมเจ้ามารดำก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผมราคาก็ 2,000 ดาวทองกับ1ดาวรุ้งนั่นเองนะถือว่ารอบนี้นี่เจ้ามารดำแอบมาให้ทำเร็วนิดนึงนะประมาณผ่านไปเดือนเดียวก็เข้าร้านค้าแล้วนะปกติจะ2เดือนนะแต่ด้วยความที่รอบนี้อัปเดต Legend มันค่อนข้างเร็วได้แหละก็เลยรู้สึกว่าเจ้ามารดำค่อนข้างมาเร็วนะต่อมากันที่ครบรอบกิจกรรมครบรอบ9ปีนะก็จะเป็นอันนี้เนาะก็จะเป็นตู้สุ่มใหม่ที่เป็นตู้สุ่มแยกเลยนะเพราะสำหรับตัวของตู้สุ่มแยกอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวของผลึกความฝันเนี่ยมาเปิดได้นะซึ่งสิ่งที่จะได้เนี่ยก็จะมีพวก skin อันใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะมีรางวัลอื่นไหมแต่คิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นมาด้วยนะฮะรวมถึงมีการขายแพ็กเกจไอตัวที่มันใช้สุ่มด้วยนะซึ่งราคาก็แอบแรงอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ผมคิดว่าเราน่าจะทำกิจกรรม quest สุ่มได้นะโอเคอันนี้ก็ ถ้าสะสม skin ครบเนี่ยเราจะได้ฉายาระดับ Ultimate ด้วยเนอะ VIP ที่นั่ง Royal รถไฟแสงจันทร์ถ้าใครที่เป็นสายสะสมก็อย่าลืมเก็บให้ครบนะฮะได้ฉายาเสริมด้วยเนาะอ๋อแล้วก็มีอันนี้เป็น login เนอะได้500แล้วก็ไอตั๋วสุ่มอีก90ก้อนนะถ้าเรามี quest เนอะก็คือถ้าทำ quest เนี่ยเราจะได้เป็นไอตัวที่สุ่มมาด้วยนะโอ้ไอที่สุ่มนี้ได้วันละ50อันเลยเหรอต่อวันแล้วก็บวกกับไออันนี้ที่มันเป็นแจกต่อวันอีกก็เท่ากับว่าแค่วิ่งเฉยๆนี้เราก็ได้100อันแล้วนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ใช้ฉายานะผมอ่ะผมติดตั้งเลย โอ้ ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะรับมาเผื่อจะได้เอาไปสุ่มด้วย อันนี้ต่อจิ๊กซอว์คล้ายๆกับของตอน7ปีเนาะเพราะจำได้ว่าตอน7ปีก็มีต่อจิ๊กซอว์นะแล้วก็ ไอ้ร้านลูกแก้วแห่งความฝัน ลูกแก้วแห่งความฝันที่ให้มาตั้งแต่ตอนอัปเดตนู้นให้มาก่อนหน้าประมาณแบบหลายอัปเดตอะน่าจะ 6-7 อัปเดตได้นะ ในที่สุดก็รู้แล้วมันใช้ทำอะไรนะ นั่นก็คือให้เอามาแลก skin ในร้านค้าตรงนี้นั่นเอง ก็เราสามารถแลกพวก skin คุกกี้สัตว์เลี้ยง แล้วก็ skin ตัวของไอเยลลี่ได้นะรวมถึงนี่มีตั๋ววิ่งเบรกตั๋วนู่นนี่นั่นให้แลกด้วยนะ เผื่อใครที่มีครบแล้วนะฮะ ซึ่งสำหรับน้องดรีมเนี่ย skin ใช้ 290 อันนะ ก็เท่ากับว่าเราต้องไปหาเพิ่มเองอีก 200 อันเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงน้องดรีมใช้ 190 พวกที่เป็น skin rare ของคุกกี้ใช้ 120 ส่วนสัตว์เลี้ยงใช้อย่างละ 90เนาะ แล้วก็ skin เยลลี่ใช้ 20 30 50 แล้วก็ 60 อารมณ์มันเหมือนตอนทีนี้ปิงเลยเนาะที่แบบเป็นกิจกรรมแยกมาให้ที่ต้องไปสุ่มแยกอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็ครบรอบ 9 ปีตื่นจากความฝัน อันนี้น่าจะเป็นไอ้คล้ายๆกับไอ้ตอนทางออกหมายเลข8ปะไอ้กิจกรรมที่เป็นวิ่งทางออกหมายเลข8อะที่มันให้วิ่งจับผิดนะฮะ ก็จะมีตัวของสมุดความฝันด้วยนะ แล้วก็เก็บฉายาได้นะ รอบก่อนผมก็เหมือนจะเก็บไม่ครบมั้ง <laughs> เพราะว่าเล่นประมาณรอบ2รอบผมก็เลิกเล่นไปเลยนะฮะ แล้วก็ตัวของแพ็กเกจถ้าเราเติมแพ็กเกจเนี่ยช่วงนี้เราก็จะได้ตั๋วมาด้วยนะเอาไว้แลกของในร้านค้าได้เนาะก็ถ้าเติมครบ5 point 35 point แล้วก็ครบ140 point เนี่ยเราจะได้ตั๋วมา ซึ่งตั๋วเนี่ยถ้าเกิดเป็นตั๋วของ140 point เนี่ยเราจะแลกแพ็กเกจราคา325ได้นะ ส่วนถ้าเป็นตั๋ว5 point กับ35 point เนี่ยเราจะได้ตั๋วที่แลกสินค้าในราคา179 บาทได้เนาะแล้วก็มีในส่วนนี้ในการใช้จ่ายเนาะก็ใช้จ่ายคริสตัลลูกบาศก์สายรุ้งแล้วก็เหรียญเนาะจะได้ตัวของตั๋วผลึกสุ่มมา ซึ่งผมทำกิจกรรมเมื่อกี้ผมได้ตั๋วมาเท่าไหร่ ผมได้มา860งั้นผมจะลองสุ่มให้ดูสักครั้งหนึ่งละกันนะฮะสุ่ม500เนาะการันตีที่นั่งพรีเมียม5ครั้งขึ้นไปในทุกๆ5ครั้งอ่ะไม่รู้เหมือนกันสุ่มไปก่อนนะฮะจะได้รู้รายละเอียดด้วยว่ามันมีอะไร ไหนดูซิเผื่อแบบดวงดีอาจจะเปิดได้ skin เลยหรือเปล่า ถ้าเปิดได้ skin เลยก็เท่ากับว่าเราก็ เท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องแบบเอาไอ้ผลึกเกลือไปแลกถูกไหมแต่ถ้าไม่ได้ก็คือก็ไม่ได้ <laughs> อ๋อแล้วมันมีโอกาสได้ skin ที่มันเป็น skin อื่นด้วยได้มาเป็นดาวรุ้งไม่รู้ว่าจะยาก rate มันจะยากแค่ไหนนะแล้วคือมันมีนี่ไงมันมีหลอดบอกได้ว่าแบบถ้าเราสุ่มครบ15ครั้งเราจะได้ลูกแก้วมา10อันก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วเราก็จะได้การันตีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือเปล่านะเพราะว่าแอบแบบ skin มันมีตั้ง4 skin อะแล้วบวกกับ skin สัตว์เลี้ยงกับ skin เยลลี่อีกแล้วไม่รู้ว่า rate drop มันแบบดีแค่ไหนนะเพราะเมื่อกี้ที่เปิดมานี่ก็แอบแบบ <laughs> เปิดแอบออกยากอยู่นะแล้วก็ในส่วนของ skin คุกกี้ก็จะมี skin ของน้องมิลกี้เวย์นะผมที่มาให้สุ่มตามปกตินะผมมีอยู่ 9,000 ลูกบาศก์นะผมเดี๋ยวจะลองสุ่มดูแล้วกันนะรอบนี้นี่คือแบบคุณพี่เอาทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะคือคุณพี่จะเอาทั้งไอสุ่มในหน้ากิจกรรมแล้วคุณพี่ก็จะมาเอาตรงนี้อีกนะฮะเรียกได้ว่า เอาหนักอยู่เหมือนกันนะ อ่ะโอเคโอ้ได้ skin ม่วงมา2ก็ถือว่าดีนะฮะอย่างน้อยก็ได้ดาวเกลือนะแต่ว่าไปเปิดไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็ได้ดาวเกลือมาเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีโอกาสได้ skin ซ้ำมาด้วยเนาะก็ถือว่า มิลกี้เวย์เนี่ยน่าจะมีโอกาสสะสม skin ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแต่ที่น่าจะยากหน่อยน่าจะเป็นไอ้ skin พวกที่อยู่ในหน้าครบรอบ9ปีอ่ะอันนั้นน่าจะออกยากนะแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวต้องไปนั่งสุ่มกันอีกทีนึงเนาะ อ้าว <laughs> โอ้น้อง ช่วงนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมดวงดีแปลกๆนะ เอาดีๆ เมื่อกี้มันน่าเป็นตู้แบบตู้แลเลยอะเอ้าทำไมเปิดออกวะ โอเค น้องมิลกี้เวย์เนี่ย cooldown อยู่ที่ 28.5 วินาทีนะ cooldown ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะ ตอนแรกผมนึกว่า cooldown มันจะไปทรงแบบพวกไอ้นี่ซะอีกนะ ไอ้ cooldown ทรงใกล้ๆกับพวก แม่วานอะไรอย่างงี้ซะอีก ต่อมานำมาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันต่อกับสัตว์เลี้ยงน้องหมอนเมลโล่นะผมก็น้องหมอนเมลโล่เนี่ยให้ slow เดนด้วยนะ ไหน up ไป slow เดนอยู่ที่ 8.5% งั้นถ้าดูจาก cooldown แล้วก็ดูจากสัตว์เลี้ยง น้องมิลกี้เวย์จังหวะน่าจะเหมือนไนเนตแล้วก็เหมือนพวกสตีเวียลินจีอะไรพวกนี้นะผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะผมปุยเมฆนิทราเนาะก็สัตว์เลี้ยงของน้องดรีมเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะผมผมมี potion อยู่ 16 ขวดนะ ก็ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี potion เนี่ยก็ค่า up จะอยู่ที่ 84,000นะ แต่พอมี potion มันลดไปครึ่งหนึ่งนะก็เหลือ 45,000นะฮะ จัดไป สัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ slow เดนอยู่ที่ 45% สัตว์เลี้ยงสับปะรดก็ 45% ตอนใช้ความสามารถเหมือนกัน แสดงว่าน่าจะอึดพอๆกับสัตว์เลี้ยงสับปะรดนะ โอเค แต่แอบเสียดายสมบัตินิดนึง สมบัติเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปทำหลังไมค์เอานะ เพราะว่ามันต้องไปวิ่งกิจกรรมก่อนนะฮะ <laughs> คือตอนนี้ไมเลดอะพร้อมแล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือมันยังไม่ปลดล็อกมาให้อัพเนี่ยสิ <laughs> เศร้าเลยนะ แล้วก็ลูกโป่งปาร์ตี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการเพิ่มฟังก์ชัน slow เดนมาด้วยเนาะ 8.5% เท่าสัตว์เลี้ยงน้องมิลกี้เลยเนาะอ่ะ challenge สเต็กก็สรุปผลเป็นที่เรียบร้อยเนอะซึ่ง ก็ไม่ได้เล่นเลย <laughs> เล่นไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่เล่นเลย แล้วพูดถึงสเต็กแล้วแอบเศร้าใจอยู่เหมือนกันที่ลุงแกกลายเป็นตัวร้ายนะพลิกบทบาทไปเลยอะอารมณ์เอสคาโก้นี่ patch ที่ก่อนนี่คือแบบอารมณ์โดนใส่ความเหมือนไอ้นี่เลยนะ <laughs> โดนใส่ความเหมือนนางฟ้าเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอเล่นแบบ no skin ก่อนละกันเนาะมาลุย ต้องมีกดอะไรไหมเนี่ยตอนใช้ skill เนี่ย อ๋อไม่ต้องเนาะทำงานอัตโนมัตินะฮะถือว่าโอเคนะ ยิงปิ้วๆยิงเป็นดาวออกไป ก็เยลลี่เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าค่อนข้างจะมี speed ที่เร็วประมาณหนึ่งประมาณใช้คำว่าประมาณหนึ่งละกัน ก็ไม่แปลกที่ทำไมถึงให้โคมดาวจิ๋วมานะ แล้วก็แสดงว่าบางด่านเนี่ยอาจจะต้องเล่นแบบสายเครื่องยนต์ปะบางด่านมีสิทธิ์เล่นสายเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวต้องไปเก็บ quest เก็บสมบัติใหม่ด้วย แล้วไม่รู้ว่าสมบัติใหม่แบบ แต้มเยอะกว่าตีศูนย์มากน้อยแค่ไหนนะ คือเอาจริงๆปะคือรู้สึกว่าสมบัติใหม่เอ่ยอะไรสัตว์เลี้ยง legend ใหม่เอ่ยคือรู้สึกว่ามาไวมากนะ เพราะว่าคือเรายังใช้ตีศูนย์ผมยังไม่รู้สึกว่าใช้ตีศูนย์คุ้มเลย <laughs> เอาดีๆนะ ยังรู้สึกว่าใช้ตีศูนย์ไม่คุ้มเลย มาใหม่อีกแล้ว เหมือนตอนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนตอนหยดเพลิงกับหยดชีวิตเลยอ่ะไอ้เมล็ดชีวิตอ่ะ คือมาถี่มากนะ ตอนนั้น2ชิ้นแรกอ่ะ แล้วสักพัก Legend ก็มาแบบเว้น 6 เดือนอะไรเงี้ย แต่ patch นี้ก็คือห่างกันประมาณ 3 patch มั้งห่างกัน 3 patch พอดีมาอีกแล้ว ก็ด้วยความที่ตีศูนย์มันมาช้าด้วยอะเนาะจริงๆคือตีศูนย์มันต้องมาตั้งแต่ช่วงประมาณแบบ ต้นเดือนอะช่วงประมาณต้นปีแรกแล้วอะแต่คุณพี่กว่าจะมาก็คือคุณพี่เล่นมาช่วงประมาณแบบเข้าครึ่งปีหลังแล้วอะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอมันปล่อย ติดกับสมบัติไอ้นี่มาก็เลยรู้สึกแบบมันปล่อยมาเร็วนะ โหแต่น้องมิลกี้เวย์น่ารักอะคือเอาจริงๆผมตอนที่ผมเลิกเล่น Kingdom อะมันคือ patch แสงจันทร์นะต้องพูดว่าเลิกเล่นตอน BTS สิเลิกเล่นตอน BTS แล้วก็กลับมาเล่นตอนแสงจันทร์ซึ่งน้องมิลกี้อะเข้าพอดี แต่ผมก็เล่นได้ประมาณแบบไม่นานอะผมเล่นได้ประมาณเดือน <laughs> ผมก็เล่นได้ประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เลิกเล่นไปนะ ก็คือมิลกี้เวย์ก็น่าจะเป็นคุกกี้ epic ตัวสุดท้ายที่ผมรู้จักจาก Kingdom นั่นแหละ ที่แบบไม่ใช่ตัวนี่นะ ที่แบบเป็นตัวแบบที่ทันอะ คือก็อาจจะเห็นผ่านตาบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบน้องก็คือเป็นตัวสุดท้ายที่ผมแบบ <laughs> รู้จักนะ ตอนที่เล่น Kingdom เนาะ ก็เป็นตัวสุดท้ายที่เห็นอะ โอเค ก็กิจกรรมช่วงนี้ก็จะมีให้เก็บไอตัวผลึกไปสุ่มเลยนะ ก็การันตีสุ่มทุกวัน100นะ อันนี้ยังไม่รวมกับ quest อีก quest ก็แจกค่อนข้างเยอะนะ ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดสุ่มไปเรื่อยๆก็น่าจะได้การันตีแหละ เพราะเมื่อกี้ที่ผมสุ่มไปอ่ะ ผมก็ได้มาทั้ง skin ของ skin สัตว์เลี้ยงน้องน้องลูกโป่งอะสัตว์เลี้ยงของตัวเจ้าเค้กวันเกิด แล้วก็ได้ skin พายมา ก็ถือว่า rate พวก epic อะน่าจะ rate พวก rare พวก epic ผมว่าน่าจะไม่ยากมากนะ แต่พวก skin ของน้องดีมอะอันเนี้ยน่าจะยากสุดนะ เพราะว่า คือแค่สุ่มให้มันออกมันก็ค่อนข้างจะมีโอกาสเด็ดออกมันก็ยากอยู่แล้วไง โอเค diamond แล้วนะบ่นไปบ่นมา ก็น้องดีมไม่ใช่น้องดีม น้องมิลกี้เวย์นี่ก็ถือว่าน่ารักนะ ชอบนะฮะ เดี๋ยวต้องไปใส่ skin ด้วย โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบเอฟเฟกต์ก็ฟรุ้งฟริ้งกิ้งกล่องแก้ว แล้วก็เป็น skill ที่แบบคิดไว้แล้วว่าต้องเอาออกมาอารมณ์ประมาณเนี้ย ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่าน้องนี่คือน้องใน Kingdom มันก็ขี่รถไฟไง แต่จำได้ว่าใน Kingdom เหมือนน้องโผล่มาแค่หัวขบวนปะ <laughs> จำได้ว่าน้องขี่รถไฟชนแล้วมันมาแค่หัวขบวนมั้ง แต่อันนี้คือน้องมาแบบมาทั้งขบวนนะฮะโอเค แล้วก็มี challenge ใหม่น้องดีมด้วย แต่ว่า challenge ใหม่น้องดีมเนี่ยผมคงไปเล่นที่หลังนะ เพราะว่า คงจะ นั่นแหละ เดี๋ยวเล่นในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ เดี๋ยวต้องไปตัดอีก ก็ชิงถ้วยอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ด่านใหม่เนี่ยมาเป็นธีมหงส์ดำโอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นในตัวของด่านใหม่เลยละกันนะ ค่ำคืนแห่งทะเลสาบทางช้างเผือกเนาะ ก็เป็นด่านธีมหงส์ดำนะฮะ ที่อัปเดตเข้ามาในชิงถ้วยนั่นเองนะ ซึ่งน้องมิลกี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาน้องก็จะเป็นตัวที่จังหวะคล้ายๆกับพวกสตีเวียลินจิอะไรพวกนี้นะ ส่วนเรื่องระยะทางก็น่าจะใกล้ๆกันนะ เป็นตัวที่ทำระยะได้ก็ถือว่าไกลประมาณนึงนะ เพราะว่าตัวมันน้องอะตอนใช้ skill ก็ถือว่าพุ่งค่อนข้างบ่อยนะฮะ ดังนั้นเซตที่ผมจะเล่นผมจะเล่นเป็นเซต full speed ละกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นในด่านอื่นเนี่ย มันจะมีเซตที่เหมาะกว่านี้ไหมนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นใน M1 เนี่ย น่าจะต้องเสียช่องทำแต้มอะไปให้ไอหมีลุงแน่ๆ1อัน ส่วนถ้าเป็นตัว เครื่องยนต์เนี่ยไม่รู้ว่าใส่แล้ว work หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนผมนั่ง test set ก่อนที่จะมาทำ mini review เนี่ยไม่เชิง mini review หรอกก็เล่นชิงถ้วยนี่แหละ คือเมื่อกี้ผมก่อนหน้านี้ผมก็ไป test M2 มาปรากฏว่าผมใส่เครื่องยนต์แล้วมันกินขวดเลือดเกินนะ ก็เท่ากับว่าน้องนี่ระยะก็ถือว่าไกลประมาณนึงนะ ระยะก็น่าจะพอๆกับพวกสตีเวียนะฮะก็เป็นตัวที่พุ่งค่อนข้างไกลนะ ก็เท่ากับว่าน้องเนี่ยเป็นตัวที่แอบน่าสนใจนะในการเอามาเล่นชิงถ้วย แล้วก็บวกกับพอมันเป็นจังหวะเดียวกันกับพวกสตีเวีย จังหวะเดียวกันกับพวกน้องลิ้นจี่อะไรเงี้ย ก็เท่ากับว่ามันน่าจะเล่นเป็นผัด2จังหวะ2ขวดได้ด้วยนะ ซึ่ง ผมว่า ไนเนตแอบมีร้องอยู่นะ <laughs> ผมว่าไนเนตแอบมีร้องอยู่เหมือนกันนะ เจอน้องมิวกี้มาแบบนี้ ซึ่งผมเชื่อว่ามิวกี้นี่น่าจะเก่งกว่าไนเนตแน่ๆแหละ เพราะว่าตัวมันใหม่กว่าไง dev คงไม่ปล่อยตัว ใหม่กว่าให้มันอ่อนกว่าตัวเก่าหรอก แล้วช่วงนี้ dev ก็ชอบแบบเขาเรียกว่าเพิ่มมาตรฐานของแต้มให้สูงขึ้นด้วยผมก็เลยคิดว่าน้องมิวกี้เนี่ยโอกาสที่จะเทพก็สูงอยู่เหมือนกันนะเพราะก่อนหน้านี้พีทขาวในจังหวะนี้ก็เทพแล้วประเด็นคือพีทขาวมันค่อนข้างมีปัญหาด้วยไง แล้วพอเขาทำมิวกี้มาเป็นตัวที่แบบค่อนข้างพุ่งเนี่ยผมว่าแอบมีความเป็นไปได้ที่น้องมิวกี้เนี่ยน่าจะเล่นเป็นผัด2น่าจะดีเหมือนกันนะ โอเค เท่าที่ดูเนี่ยด่านนี้ก็ค่อนข้างมีเยลลี่เยอะประมาณนึงแต่ว่าแอบเก็บค่อนข้างยากเนาะอันนี้ผมเล่น first time เลยนะ first play เลยนะ first impression เลยก็ถือว่าเป็นด่านที่ ผู้ดาวก็เยอะประมาณหนึ่งนะก็ไม่รู้จะเล่นสายเยลลี่ได้หรือเปล่านะ ถ้าเล่นสายเยลลี่ได้เนี่ยฝนดาวตกก็น่าจะพอมีความหวังอยู่นะแต่ว่านั่นแหละยังไม่ชัวร์นะฮะเพราะว่าการวางเยลลี่มันก็ค่อนข้างสเปะสปะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันวางสเปะสปะมากเลยอะ เก็บให้ครบแอบยากอยู่นะ โอเคเดี๋ยวน้องมิวกี้รอบต่อไปใช้ skill ทายเนาะ ไม่รู้ว่าจะแบบมีไปกินขวดเลือดเกินหรืออะไรไหมนะเพราะว่าด่าน น่าจะพอได้อยู่มั้งน่าจะไม่ทำมาจะเกินจังหวะด่านหรอก โอเคบินปิดท้ายไป โอ้ผมว่าอย่างนี้โอ้เยลลี่มันเยอะอยู่นะเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่า สายเยลลี่มีโอกาสได้เล่นอยู่นะเนี่ยด่านนี้ ลำไยมา ไหนขวดเลือดไกลไหม ขวดเลือดจะอยู่ข้างหน้าปะ ยังไม่ถึง แต่ว่าด่านนี้ก็น่าจะไกลพอไกลอยู่นะ อันนี้ไงขวดเลือดอยู่ตรงนี้ โอเค โหแต่เยลลี่มันสเปะสปะจริงนะเนี่ย <laughs> เยลลี่ก็เยอะอยู่นะแต่การวาง pattern นี้แอบเก็บให้ครบยากนะฮะ โอเค พุ่งไป ถ้าเกิดเล่นแต่ไม่รู้ว่าน้องมิวกี้เอามาเล่นด่านนี้ผม คิดว่าคงเล่นสายเยลลี่น่าจะไม่ work หรอกน้องไม่ได้ดูผลิตเยลลี่ได้เยอะแต่ถ้าเป็นเซตอื่นที่เล่นสายเยลลี่ได้ผมว่าอาจจะได้เห็นสมบัติสายเยลลี่นะ แต่ก็ไม่แน่ไงเพราะว่ามันผู้ดาวมันเหมือนจะเยอะช่วงแรกนะแต่พอด่านท้ายแอบไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผู้ดาว โอ้อันตรายอยู่นะเนี่ย pattern การโดดในด่านนี้อันตรายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็ผ่านมาได้นะฮะ first time first time แต่เราก็ผ่านมาได้เด้อ โอเค จบประมาณนี้นะ โอเค ก็สำหรับตัวของคลิป Milky Way Review แบบละเอียดเนี่ย เดี๋ยวจะลงให้พรุ่งนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเล่นทุกเซตเรื่อยๆไปตามลำดับเนาะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย